ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะยายศรีสิพาพี่น้องไปเบิงฉากเรียกน้ำตาของเสียงวิหกค่ะ หมอลำเสียงวิหกทุกคนค่ะพี่น้องคะบอกเลยว่าน้ำตาสั่งได้ทุกคนค่ะพี่น้อง แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นการแสดงของค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ เป็นฉากเรียกน้ำตาพี่น้อง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ที่สำคัญค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง พ่อจ๋าเพิ่นก็ถือว่าเป็นบรมครูไปแล้วนะคะสำหรับบอสนกพงศกร หรือว่าโอ๊ตฉลองชัยแม่น้องแพรวธิดานะคะ ก็คือถือว่าเก่งอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นมามากต่อมากแล้ว ที่ยายสิทธิ์สินำมาเว้ามื้อนี้ค่ะ เป็นฉากเรียกน้ำตา เป็นฉากที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรได้แสดงบทนี้พี่น้อง ต้องขออนุญาตเพจแพรวธิดาแฟนเพจนะคะ เพราะว่ายายสิทธิ์เขาไปเบิงเพจน้องแพรวพี่น้องแล้วเห็นฉากนี้พี่น้องอดบ่ได้ที่อยากเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเห็น พี่น้องคะเป็นฉากเรียกน้ำตามาเบิงกันค่ะพี่น้องว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เด็กน้อยวัยสิบเอ็ดขวบ แสดงบทเรียกน้ำตา มาเบิงพี่น้องห้ามไห้นำเด้ยายสิทธิ์ไห้มาแล้วจังมาเปิดให้พี่น้องเบิงนี่คือแบบ พี่น้องบ่แม่นตั้งมาเว้ามันอินไปอีหลีค่ะ เบิ่งแล้วเฮาฮู้ว่าโอ้โหเด็กน้อยผู้นี้เก่งขนาดนี้เลยบ่แสดงได้ขนาดนี้เลยบ่พี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ
แววตาขาวพอตาพอไม่มีแล้วแววตา
พี่น้องยายสิไห้อีหลีเด้
บอกให้แบบที่พูดจอยเราอีก แม่ขอสิ แววตาขอถามพอเป็นเสือสุดท้ายในของเจ้าของ
มีหลายเรื่องที่ถามมาก็ถามมาเลยลูก
ตั้งแต่แววตาเกิดพ่อขอแค่หักแววตา
พี่น้องได้ยินคำเว้าบ่
เคยหักได้หน่อยที่เดินตามผู้นี้ว่าจะพอ
โอ้ยพอแก่คนไหนที่พ่อว่าลูกจะขอโทษ พ่อลาพ่อนะลูก
แววตาถาพ่อ ถาพ่อไม่มีแล้วแววตา
ไม่ต้องถามพ่อแล้วลูก พ่อคงไม่วาสนาได้อยู่กับเจ้าอีกต่อไปแล้ว
ดูน้องบอกให้ดูน้องบอกให้ดูน้องบอกให้
พ่อลาพ่อนะลูก พระองค์เอง
น้องว่า
หมดฉัน สารลูกสาวผู้นี้ ในองค์เจ้าหัวกับพระเป็นเมสี สอยอุปถัมภ์คำสู้ ให้ผู้นี้เดินเรื่องค่ะ เอา แล้วเสียเองความงามความดีของเจ้าได้เคยสร้างเราว่าต่อเมืองมา
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันเป็นฉากที่แบบว่าเรียกน้ำตาเฮาได้อีหลี แล้ว ยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องได้เห็นนำว่าอ๊ะอายสกุณาพรแสดงได้ ถึงบทถึงพริกถึงขิงอีหลีพี่น้อง พี่น้องเบิ่งให้มันจบ ฉากนี้คือเป็นฉากที่ พ่อสิ โดนประหารค่ะพี่น้อง
มองเห็นที่หนึ่งสิพ่อขอกราบทูลแม่พอย่าเมียเช่นกันเลยค่ะ ขออย่างอีกเหรอฮะ ความฉันมาตอนนี้มันสมควรสิเตยล่าแล้วล่ะพี่คะ
ค่ะ ฉากนี้เป็นฉากสุดท้ายพี่น้องเป็นฉากสิเตยล่า แต่ว่าเป็นฉากที่เรียกน้ำตาจากแฟนคลับ เอฟ ซี ได้หลายแฮงพี่น้อง คนเบิ่งหน้าเวทีก็ไห้คือกัน คนอ่านข่าวก็ไห้คือกัน พี่น้องมันเป็นอีหยังที่แบบว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮาอินไปกับเรื่องราวของหมอลำนะคะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะคือเสน่ห์ของหมอลำพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาฟังหมอลำฟังแบบว่าเฮาเฮา เบิ่งเอาเรื่องเอาราวใจฮีดนี่ก็คือแบบได้อารมณ์อีหลีเด้พี่น้องค่ะ ได้อารมณ์ได้ได้ ได้ฟีลอีหลีพี่น้อง ได้ฟีลอีหลีสามารถที่แบบน้ำตาตกได้คือกันค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็น อีกหนึ่งมุมของน้องอ๊ะอายสกุณาพร ถือได้ว่าเด็กน้อยผู้นี้มากความสามารถอีหลีพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบท ร้องเพลง แล้วก็ที่สำคัญนะคะร้องเพลงก็เก่ง ฉากตลกก็เก่ง ฉากเรียกน้ำตาก็เก่ง ซึ่งอ๊ะอายถือได้ว่า คุ้มเกินคุ้มผู้ใดติดตามน้องอ๊ะอายนี่คือเหมือนกับว่าได้ติดตามศิลปินที่เจ้าของฮักอีกสามคนเลยพี่น้อง เพราะว่าน้องมีหลายบุคลิกแฮงน้องเก่งแฮงนะคะ แล้ว บ่แม่นเฉพาะแค่บทนี้บทเดียวพี่น้องที่เฮาเบิ่งแล้วเฮาเฮา สามารถอินไปกับ น้องได้อะ มันมีหลายหลาย หลายบทพี่น้องหลายบทหลายบาทที่อ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นแสดงออกให้เฮาได้เห็นว่า มากความสามารถนะพี่น้อง มากความสามารถจริงๆเด็กคนนี้แล้วที่สำคัญพี่น้องคะ อ๊ะอายเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่ไผเห็น ไผก็เมตตาแม่พี่น้อง เขามีบุญของเขาเองพี่น้องคะแนวมื้อนี้นะคะ บุญนำพาวาสนานำส่งอีหลี แล้วยิ่งเพิ่นได้มาอยู่กับพ่อจ๋านะคะ เพิ่นเป็นพ่อลูกคู่บุญ เป็นคนที่แบบบุญค้ำบุญสู้กันมากค่ะ ทุกสิ่งอย่าง บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นนะคะบ่ว่าอุปสรรคอันใดก็สามารถจับมือสามารถประคับประคองไปผ่านพ้นอุปสรรคนั้นๆไปได้นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็นำเรื่องเล่าวของ ศิลปินหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่นำมาเว้านี่ก็คือความสามารถ ศิลปินของเสียงวิหกนี่คือมากความสามารถทุกคนพี่น้องค่ะ อ่าศิลปินของเพิ่นหลายๆคนนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องดนธนาดล โอ๊ตฉลองชัย น้องแพรวธิดา น้องอ๊ะอายสกุณาพร แม้กระทั่งพ่อจ๋าพงศกรนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินคุณภาพ เป็นรุ่นแบบว่า แสดงได้บทถึงบทถึงบาทอะพี่น้อง ยิ่งพ่อจ๋าพงศกรนะคะได้แสดงเป็นโตลายนี่แห่งคักพี่น้อง แห่งถึงบทคักเด้ออ่า แสดงเป็นบทหวานๆก็ได้ แสดงเป็นบทโหดๆก็ได้ค่ะสำหรับพ่อจ๋านะคะค่ะ แต่ที่กำลังเดินตามรอยพ่อจ๋าตอนนี้ก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อจ๋าค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ควรจับตามองนะคะ เพราะว่าน้อง มีอีหยังอีกมากมายที่น้องสิปล่อยออกมาค่ะ อีกบ่โดนพี่น้องคะเฮาก็สิได้เห็นนางเอก สาวอีกคนหนึ่งที่ยืนตะงานยืนสง่างามบนเวทีเสียงวิหก รอค่ะพี่น้องอีกบ่โดนเฮาก็สิได้เห็นโย่นโฉมความงามของลูกสาวพ่อจ๋านะคะ บอกได้เลยว่า อ๊ะอายสกุณาพรสวยโดดเด่นแน่นอนค่ะ บนเวทีเสียงวิหกค่ะ ฝากคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ